สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้จะไปตามหาหมอนวิเศษอีกทีนะครับผมเป็น อี พี ที่สอง ชมไปร่วมกันครับว่าจะเจอหรือไม่ชมร่วมกันครับ จากล็อกขุดดิน ขึ้นมาล็อกนี้เจออีกแล้วครับ เจอไข่ แต่แต้วแวดอีกแล้วอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งอยู่ในลาน ลานที่ถมดินของอีกเจ้าหนึ่ง นี่ลานนี้กว้างขวางทีเดียวครับไปโน้นเลย รู้สึกว่านกแต่แต้วแวดจะมารวมตัวกันเพื่อสร้างรังหรือว่า ตัดต่อสายพันธุกรรมอยู่ตรงนี้นี่เจออีกรังหนึ่งครับ แม่นั้นห่วงเหลือเกินไปแล้วครับ ไปครับไปดู ไปดูว่าจะมีอีกไหม รู้สึกจะเยอะนะครับเยอะทีเดียว ในการทำรังของนกแต่แต้วแวดอยู่ประมาณ ที่ว่าบริเวณถมดิน แห่งนี้เดี๋ยวเดินดูก่อนครับ เดินดูก่อนนะว่าจะมีที่ไหนอีกว่าจะไปทำรังไว้ที่ใดอีกเนาะ <laughs> ตามล่าหาหมอนวิเศษ ตามล่าหาหมอนวิเศษครับ มาแล้วครับเจอแล้ว เจออีกหนึ่งรังครับ อยู่ทางนี้ ตรงนี้สาม สามใบ ตรงนี้สามใบเถาไข่ แม่นั้นเพ่นไปแล้ว อยู่ตรงนี้สามใบ คุ้งเดียวกันกับทางนี้นะครับอ่าวเดียวกันกับ ที่ที่ถมแปลงนี้นะครับ เยอะครับเยอะวันนี้มีมาเจอเยอะครับเยอะนี่สามใบ ไปครับ ว่าจะมีอีกหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าจะมีเยอะทีเดียวนะเพราะรู้สึกว่า นกมารวมตัวกันที่นี่เยอะมากเลย ครับ มารวมตัวกันอยู่ที่จุดอ่าที่ถมที่ดินใหม่นี้ เยอะเลยทีเดียวครับ ดูดิว่าทั้งหมดจะมีจะเจอกี่รัง เราจะเจอกี่รังครับวันนี้มาลุ้นกันตามล่า หาหมอนวิเศษของนกแต่แต้วแวด <laughs> บ่อน้ำนี่เต็มเปี่ยมเลยทีเดียวบ่อน้ำนี่ลึกครับ รู้สึกจะหวงถิ่นครับ หวงถิ่นและหวงรัง สังเกตได้ที่การ ทำจุดสนใจ ให้เราเดินหาเดินไปที่เขากำลังจะจะบิน <laughs> นะครับ จุดสนใจนี้คือทำให้เราจะจะไปหาว่า มีอะไรสักอย่างที่ตัวเขาให้เราไปใกล้เพื่อหลอกให้เราหนีจากรัง สัญชาตญาณประมาณนี้ครับ แต่ก็ยังเดินหาอยู่ครับเดินหาว่าจะมีอีกหรือเปล่า รู้สึกจะเยอะนะครับเยอะ เจอไปแล้วทั้งหมด รวมกับของเก่านู่นด้วยสามรังครับ เดินต่อไปครับหาต่อไปอีก เจอแล้วครับ อีกหนึ่งรัง แต่ไม่เจอหมอน นี่อีกรังหนึ่ง นี่เป็นรังที่สี่นะครับผม รู้สึกจะเยอะทีเดียวครับรังที่สี่ ส่วนนี้ก็คือทางนู้นก็เป็นด้านแมคโคร ที่ตักดิน นี่เป็นรังที่สี่ที่เจอ แต่ก็คงจะมีอีกแหละครับว่าอยู่อีกที่ไหนมั่ง แต่ไม่มีหมอนนะครับเดี๋ยวมือลองจับดู ไม่มีอะไรครับมีแต่ไข่ หมอนก็ไม่เห็น มีแต่ไข่นะเนี่ยไข่ แต่หมอนก็ไม่เจอครับ ก็ปล่อยเขาไว้ก่อนครับ ปล่อยไว้ก่อน ตามหาอีกต่อไปครับ นี่เป็นรังที่ห้า รังที่ห้า รังที่ห้าแต่ก็ไม่ใช่เป็นหมอนสี่ใบเหมือนกันครับ มีอยู่สี่ใบเหมือนกัน รังที่ห้า นี่ไม่ใช่หมอนนะ <laughs> เป็นหินเป็นเป็นดิน นี่ก็สี่ใบ นู้นครับอีกใบนึง นี่ก็ไปนี่ครับ คิดว่าต้องมีเยอะแน่นอนดูกำลังหวงถิ่นครับ หวงถิ่นมาก หวงไข่ด้วย บินชักดิ้นชักงอไปเลยครับนู่น ชักดิ้นชักงอไปเลย กลัวเราจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชักดิ้นชักงอไปเลย รู้ว่ามันจะต้องหลอกเราออกไปจากสถานที่ใกล้ๆไข่ใกล้ๆรังมัน ไปครับนี่อีกรัง นี่เป็นรังที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ทางนี้มีไหม ทางนี้มีไหมเอ่ย ได้เยอะทีเดียวครับเยอะเยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยช่วงนี้ เยอะมากเลย ถ้าสังเกตดูว่ามีรังก็จะ มีไข่มี ถ้ามีรังมีไข่แน่นอนครับ ส่วนนู้นก็เราก็ตักดินไป ตามหาไปอีกครับ ยังไม่เห็นหมอนเลยครับ เจอนี่อีกรังครับ เป็นรังที่หก นี่เป็นรังที่หกนะครับผม ดูแม่เขาสิครับ แม่ก็ชักดิ้นชักงอเลย ชักดิ้นชักงอเลย แม่ชักดิ้นชักงอเลยกลัว กลัวจะไปทำรังเขา ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะดูเฉยๆครับจะดูเฉยๆ จะพิสูจน์เฉยๆดูดิ ดูดิครับหวงใหญ่เลย หวงหวงรังใหญ่เลย หวงยางรังหวงรังรังอยู่นี่ รังอยู่นี่รังอยู่นี่ ส่วนแม่อยู่นู่นตีปีก หวงหวงหวง หวงใหญ่เลยหวงใหญ่เลย เอาทำไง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  ทำไงทำไง ทำไงทำไงทำไง ทำไงมามาใกล้ๆมา มาใกล้ๆมาหวงมามามาเอาจะเอาไข่แล้วเอาจะเอาไข่แล้ว ลองแย่เล่นดูครับ มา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  จะเอาไข่แล้วมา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  มาเร็วเร็ว หลอกให้หลอกให้มาดูไข่ ครับไข่อยู่นี่ แม่อยู่นู่นกลัวจะ ทำลายไข่ของเขาครับ แต่ก็ไม่ได้ทำลายครับเราก็มาเช็คดูเฉยๆครับ เป็นระบบนิเวศของนกอ่า นี่เขาเรียกนกอะไรครับ ไม่ใช่นกแต่แต้วแวดนะ รู้สึกจะขายาวสีแดงเอาละครับชักดิ้นชักงอปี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  ปีปีปีล้อ ล้อเลียนแบบเป็นลูกมัน ปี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 ชักใหญ่ชัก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 ไหมปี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 ชักใหญ่เลย รู้สึกจะเป็นอย่างนี้ลักษณะใกล้จะคลอดเลยครับใกล้จะใกล้จะฟักแล้ว ปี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  พอ เอาประมาณนี้นะครับพี่พี่เพื่อนๆให้อยู่ประมาณนี้ครับกับไข่ ครับเยอะครับเยอะวันนี้เยอะทีเดียว ไปครับไปอีก อีกหลังนึง อ่ะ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 มาทำไง ทำไง มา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  ปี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  ปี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  ปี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  ร้องแบบลูกนก ดูแม่ก็จะทำยังไง นี่แหละครับสัญชาตญาณแม่ลูก แม่นั้นรักลูกปานดวงใจครับ ก็จะ ปกป้องไข่ปกป้องรังของตัวเอง ครอบครัวของตัวเองให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆนะครับผม ก็เช่นเดียวกับมนุษย์หรือว่าสิ่งที่ เป็นสัตว์ประเสริฐนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ วิถีนิเวศของแต่ละอย่างก็จะไม่แตกต่างกันกับมนุษย์เราครับ ครับทั้งหมดรวมกันรังนก แต่แต้วแวดมีทั้งหมดหกลัง รวมทั้งของเก่าด้วยนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน แต่วันนี้ไม่เจอหมอนครับ ไม่เจอหมอน อี พี หนึ่งนั้นใครบอกว่าเป็นหมอนหรือไม่เป็นหมอน ก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับท่านที่ผู้รู้ว่าเป็นหมอนหรือไม่เป็นหมอน ของ หมอนนกแต่แต้วแวดครับ แต่ส่วนที่เห็นที่รู้ก็คือนี้รังที่สองนับจากรังแรกมานะครับผม นี่ครับ รังที่สอง ส่วนนู้นภายในนู้นก็ สี่ห้ารัง ก็มาลุ้นกันว่า บริวารของนกนี้จะเพิ่มปริมาณมากน้อยแค่ไหน ก็จะมาลุ้นกันดูครับว่าช่วงมัน ที่ฟักออกมาเป็นตัวครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ อี พี ที่สองล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม